สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจูนก็จะมาจากกิจกรรมแจกสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อรางวัลที่หนึ่งกันนะคะเยี่ยมรู้นะคะจะที่จากเยี่ยมรู้ขออภัยด้วยนะคะ จะมีสองรางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เออที่หนึ่งอันนี้สิ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตำหนิ มีสีเปื้อนตรงรามตรงนี้นะคะ โหซี่ดูซี่เราเบื่อ นี่ เห็นไหมตำหนิค่ะก็จะ ตรงนี้ แล้วก็หน้ารอกตำหนิตรงนี้ก็มีตรงหน้านะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะรางวัลที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะโดนัทตำหนิผลึบคือตรงนี้ นะคะ นี่นะสโลนะคะ ก็สโลอย่างนิดหน่อยนะ ตำหนิก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย